โอเคโอเค
หน้าสีส้มเจอแล้วเจอแล้วโอเคเจอเจอ
สีดำใช่ไหมมันอะ
ส้มนี่ส้ม
โอ้แม่งเต็มเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย ส้มสามคันนะไม่รู้คันไหนกัน
แตกหนึ่ง
ไปไป
สองสองสองอย่างเรือหลังระเบิด
ส้ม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 หลังหนึ่งส้มหลังขวา
สีสีแดงเรา
แล้วมายิงผมไหมสีแดงเรา
สองสอง ส้มเหลือส้มเหลือ
ไอ้เหี้ย จะยิงกูจะ ระเบิดไป
ตายสองตายสอง
สามสามสามสองนี่ใครสามสองเทา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา
มัน แตกเหลือเหลือซ้ายเหลือ
หลังหน้าซ้ายหน้าซ้าย
เหลือซ้าย เหลือซ้ายยางยางเดียว
โอเคโอเคครับซ้ายซ้ายหมดซ้ายหมดไม่ใช่เหรอ ซ้ายเหลือหมดอ่ะ
งั้นก็ ผมยิงขวาไปหมด
ซ้ายหมดอ่ะพี่ซ้ายหมดแล้วนะตอนเนี้ย
อ๋อระเบิดละ
โอเคอาเซียโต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 
ตาย สองสองใครสองสองได้ใคร
นู่นนู่นนู่นอันนี้เรานี่เราหมดเลยตอนเนี้ยอ่ะ
เราผมไปผมไปซ่อมกันแต่ว่ามันตาม มันตามมันตาม สีส้มนี่ใคร สามสองมันใช่ไหม
เก็บสองตรงจตุรัส สีส้มตรงจตุรัสมีใครปะหรือมีใครว่าใคร
มีผมมีผม X X A
กูอยู่กลางกลาง
โอเคเจอ
ผมไปนัวตรงตลาดกลางนะ
กลางกลางมากลางกลาง
โอเคโอเคโอเค
กูโดนลมกูโดนลม
โอ้ยกูไปดี ไปไหวสักตัวตรงนี้ รู้จักผอบอเก่าแล้วไอ้นี่
เอ็ก เอ แดงเหลือเหลือยางเดียว
แตก
สวยระเบิด
ใครสามสองแดงโดดตรงจตุรัส
สองสอง
สาม
ไม่
น้ำเงิน
สองน้ำเงินสามสองน้ำเงิน
ซ้ายแตกหมดเดี๋ยวกูไปซ่องหวังซ่องหวังซ่องหวังกูซ่องหวัง
เหลือหน้า
อ่าเป็นนานน้ำพุนานน้ำพุนานน้ำพุ
ไปไหนแล้วพี่ โอเคเจอ ผมออก
แตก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  แตกหลังแตก หลังขวาแตก
อุ๊ยผมแตก
ใครยิงกูวะเพื่อนเหรอ
ไม่รู้ไม่ใช่กู
ไม่ไม่เห็นด้วย
ไม่มึงแตกอยู่แล้วป่ะแล้วเขาระเบิด
ไม่แตกมาแต่กูเพิ่งแตกเมื่อกี้
กูไม่ได้ยิงนะ
โอ้โหเพิ่งแตก
มันหันมาสวนป่ะ
น่าจะใช่
แตก
เหลือขวาเหลือซ้ายหน้าเหลือซ้ายหน้า
เหลือเหลือ แตกอ๋อ
หมดหมด
แม่งโดนหมด ไปซ่อมก่อนก่อนนะพี่
ไปไป
มันคุมง่ายไหมอ่ะ
คุมง่ายปกตินะเฮ้ยกระหลากลางมีตัวคันสามสอง
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
เหลือน่าจะอย่างเดียว
สามสองเล่นง่ายนะบอกก่อนข้างหน้าข้างหน้าหน้าข้างหน้าข้างหน้าสามสองข้างเงิน
สามสอง โอเคผมเต้นก่อน
ขวาหน้า ตอนหนึ่งก่อน ซ้ายหน้าซ้ายหน้าพี่ซ้ายหน้าโดน
เดี๋ยวหลัง เดี๋ยวหลังขวาหลังอย่างเดียว
ขวาแล้วขวา
หมดหมด
สวยซ่อมมา
สอง โอ้โหไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยเล่นโคตรเหี้ย ตายไปซะไอ้สัส
อืม
ตายไปซะเหี้ย
ปะเปลี่ยนเนี่ยปล่อยมัน
ยิงแม่งตายมัน
ข้างหน้ามาสีส้ม
นายเฟี้ยวมากมั่งนายเฟี้ยวมากมั่ง
หลังขวา
แตกหนึ่ง
เดี๋ยวหน้าฟ้า เอ้ยรถร้านรถใหม่ร้านรถใหม่เรียกไปเลยสองคันร้านรถใหม่
ในเกเทา
สามคัน
เงินตีเงิน
เหลือขวาเหลือขวา
ตาย ไอ้เกดดำกำกำลังไปนะมีมีตัวซ่อมอยู่น้ำพุ
มันเข้าวงแน่เลย
มีตัวซ่อมอยู่น้ำพุพี่
ไปเบิ้มข้างหลัง สามสองได้ปะ เหลือขวา
กำลังกำลังกำลังใจใจใจมัน ขวาเรือขวา
ไม่เป็นไรมันมันกลัวตายกันแบบ
โดนเหลือขวานะ
ตายข้างหน้า
ขวาหลังขวาหลังซ้ายหลังซ้ายหลัง
ขวาแตกขวาแตก สวย
หมดหมด
ตำรวจกัน
ตึกปูนผีแล้วตึกปูนตึกยี่สิบสี่
เตอร์เบอร์ถึง
เฮ้ยของคันทีเดียวเลยเหรอ ยิงกันเองได้เหรอน่าจะไล่กันมาอยู่มั้ง
โดนสอง
เอาไหนเอาไหนเอาไหน
โอ้ยเฮียโทษ
เอ้ยเฮียมาไว้วะวะ
เออวาร์ปไม่ใช่วาร์ปไง เอ้ยพวกเรา พวกเราเจีย แท็กหนึ่งก็กูไอ้เหี้ยเมื่อกี้
อ๋อพี่เหรอ
เออสีส้ม
สีส้มเหรอ
เฮ้ยสีเทาเหลือขวาหน้า
เหลือเหลือหลังด้วยพี่
หลังแตกแล้วเหลือขวาหน้าเลย
สามสองน้ำเงินใครอ่ะ
แตกแตกแตกสามสองเงินกู
ไม่ใช่มึงนี่
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
นี่นี่ที่เดิม
ที่เดิมคือที่ไหน
ที่ทางลงไปหอยดิน
อ๋อเห็นแล้วเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออดินนี่ เหี้ยกูหลบพอดีเลย
สามสองมาสามสองมา
เหลือขวาหน้ามั้งโอ้ยเหี้ยใครนะสีเทานะ
ขวาหลังขวาหลังเฮ้ยซ้ายหลังซ้ายหลัง
อ้าวค้างเงี้ย
เอ้าเหี้ยผมระเบิด
เออทำไมค้าง
เออมันค้าง อยู่ๆก็ระเบิด
หลังซ้ายหน้าซ้าย เปิด ลองก่อนนี่ สามล้อละ
ตรงที่เดิมมีนะเบิ้มมีคันนึงอะ
คนหนึ่งคนหนึ่งสามล้อเลี้ยวไม่ได้เลยตอนนี้
ผมกำลังไปเหินโอเวอร์
โอ้ย
สีส้ม
เจอแน่ๆเหรอเว้ย
ไม่ไม่ไม่เจอ เหลือยางไหนพี่
เดินหน้าซ้าย ซ้ายสีเขียว
เขียวไม่ใช่เขียวไม่เขียวไม่ใช่
เดี๋ยวไม่ใช่เรา
ลำฟ้าอ่ะลำสองไม่ใช่ ซ้ายหน้าแตก เออเต็มเลยตรงนั้น
เลี้ยวขวาหลัง
หนึ่งเหลือใช่ใช่
ขวาหลังสามสอง
แตก
สวย
สามสองไม่ใช่เรา
สามสองซ้ายแตก
ค้างแกไอ้เหี้ย
เอ้าเหี้ยค้าง
แตก
สวยซ่อมรถตอน
เขียวมาเขียวมา
เดี๋ยวมา
ไม่เหรอ ไม่ชอบแม่งอะไรเหี้ย
ค่ายแกตาย
ไม่ค้างอ่ะ
เออ เอเอน้ำเงินไม่ใช่
เอ เอเอก็ก็ไม่ใช่เรา
เหลือซ้ายซ้ายเหลือซ้าย
สองร้อย
ซ้ายหน้าเอง
ตามเอเอเขียว
เหลือซ้ายขวาเหลือขวาหน้า
เออซ้ายหน้า
หมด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 เอแตก
ตึกยี่สิบสี่ตึกยี่สิบสี่ ไอ้ตึกปูนข้างหลังมีคันนึง
ข้างหลังอ่ะข้างหลังแดงอ่ะข้างหลังแดงอ่ะ
สีแดง
อ๋อ
ครับ
ฮะ
มาเรียกใครวะ
เรียกฟ้า
ไม่ว่าทำไมเอ้ยทำไมค้างอย่างเงี้ย
เขียวค้าง
เฮ้ย
เอ้ยค้าง
ตายอีกแล้ว ก่อนมันจะระเบิด
ไม่มันค้างเมื่อกี้
ระเบิดโคตรไกล
สีแดงเหลือขวาหน้านะ
เออไม่รู้ภาพนะ
แต่ตาม ลองไปซ่อม
ฟ้าไม่อยู่เหรอ
ไม่น่าอยู่
สีเขียวช่วยอยู่ สีเขียวน่าจะเหลือขวาอะไรสักอย่าง
ดูกันมึงจอดรถซ่อมได้ ได้ไหม
เอาเสื้อสีแดงของมัน แต่ขวา
ซ้ายหน้าไม่โดนเหี้ยอะไรวะ
ไว้
ซ้ายหลังโดน
ซ้ายหน้าโดน ข้างหลังมา
นี่นี่คู่อริกู
เดี๋ยว แตก
ที่มันปิดล้อ
ซ้ายซ้ายซ้ายหลังแตก
ยิงตัว ปิดล้อยิงตัว
ที่มันปิดล้อ
ปิดล้อยิงหัวเลย ยิงหัวเลย ปิดล้อยิงหัวเลย
เหี้ย
หน้าซ้ายแตก
น้ำพุพี่
หลังซ้ายแตกเหลือขวา
สีน้ำเงินไม่ใช่พวกเราอะ มันสีอะไรดำแดง
สีดำสีดำสีขาวด้วยสี
ดำดำดำสีดำ สีส้มผมนะ
โอ้ยสีขาวมาเต็มเลยเหี้ย
โอ้ยผมโดนยิง
สีส้มกูนะ
เหลืออีกหนึ่ง
ผู้เรียนนะผู้เรียน
ลงอีกแล้วมันลงรถอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่งเปลี่ยนยางแล้วแม่งเท่เท่จัด
แตก
ผู้เรียนซ้ายแตก แล้วขวาหลังซ้ายหลังซ้าย
อ่าขวาขวาหน้า
หลังซ้ายด้วย
ขวาหลังแตก
หลังซ้าย
แตก นี่คือปะวะ หน้าขวาล้วนอ่ะขวาหมดอ่ะ
ตาย สีส้มใคร
ตอนนี้กู เอ็ก เอ เอ็ก เอ ล้วนนะเอ็กขาวล้วนนะ ตรงกูตอนนี้
ผมผมเอ็กเอ็กเอส้ม
แสดงอะไรสามสองอะไร
สามสองส้ม
โอเคโอเค
เอ
กู เอ็ก เอ ขาวนะ
เอเอส้มแต่หน้า
สามสองส้มอยู่ในร้านน้ำพุโอเค
กูกูกู
พวกเราหมดเลยใช่ไหมตรงเนี้ย
เออ
ไม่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 ใช่ผม
ส้มคนนึง
ผมไม่อยู่
แต่หน้าแล้วหน้าหน้าซ้ายหน้าซ้าย
เราต้องแต่งตัวยังไงให้แบบมันเห็นหมวกใหญ่ๆอ่ะ
หมด ซ่อมใบแดง อ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
โอ้ใจละ
เจอละกูเหลือ เหลือสวย
หมด
ไป
นู่นนู่นข้างหน้าข้างหน้าตรงไปตรงไป
เจ็บอยู่นะเจ็บซ้ายอยู่นะซ้ายเจ็บอยู่ เจเจเจคนละร้อยคนละ
ขวาหลังแตะซ้ายหลังแตะ หมด
สวย
พี่เขียวพี่เขียวหมายถึงเงินแดงนะ
เงินแดงพี่เงินแดงมันใช้เงินแดง
ได้ที่ว่าเป็นเหรียญห้าสิบอันนั้นคือเอาเหรียญอะไรมาซื้อ
อ๋อเจอละ อีเหลือ เหลืออย่างเดียวเหลืออย่างเดียว
ซ้ายหน้าแตกซ้ายหน้าแตก
ไม่ยอมระเบิดด้วย
ขวาหลังแตก ไอ้ขวาหลังจะแตกต้องแตก
แต่หน้าแตกไปแล้วใช่ใช่ไหม
เรือขวาหลังใช่ใช่ เฮ้ยแตกเออ